เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองกลายเป็นซาตานไปซะแล้ว สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Horn ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 24 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ หากใครอยากรับชมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะว่าด้วยเรื่องราวสุดอาภัพของอิกหรือชายหนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งจะสูญเสียคนรักของเขาไป โดยแฟนของเขานั้นถูกใครบางคนฆ่าตายอย่างปริศนา แถมตอนนี้อิกเองก็กำลังถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนสังหารแฟนสาวของเขาอีกด้วย ทุกคนเชื่อว่าอิกเป็นคนทำ ผู้คนในเมืองล้วนมองว่าเขาเนี่ยคือปีศาจ แต่ทว่าในตอนนี้ทางตำรวจเนี่ยก็ยังไม่สรุปคดีว่าอิกเนี่ยเป็นคนทำนะครับ พวกเขายังมีหลักฐานไม่มากพอ คดีของอิกเลยอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาในชั้นศาล ในวันนั้นได้มีผู้คนมากมายมาทำพิธีไว้อาลัยให้กับเมอร์ลิน หรือแฟนสาวของอิกที่เสียชีวิตไปณที่เกิดเหตุ โดยหลังจากที่ทุกคนกลับไป อิกที่เพิ่งจะดื่มมาจนเมา ก็ได้ลงไปกระทืบรูปปั้นที่ไว้อาลัยอยู่แถวนั้น แถมเขาเนี่ยยังไปฉี่ใส่ดอกไม้และของต่างๆ ที่ทุกคนนำมาไว้อาลัยให้กับเมอร์ลินอีกด้วย อิกได้โทษต่อพระเจ้าว่าทำไมถึงไม่ยอมช่วยแฟนสาวของเขา เพราะเมอร์ลินเนี่ยเป็นคนที่ชอบเข้าโบสถ์และศรัทธาต่อพระเจ้ามาก แต่ถ้าว่าพระเจ้าที่เธอรักและศรัทธากลับปล่อยให้เธอต้องตายอยู่ที่นี่อย่างหวาดกลัว มันเลยทำให้อิกเนี่ยไม่นับถือต่อพระเจ้าอีกต่อไป จากนั้นเช้าวันต่อมา เรื่องราวสุดแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นกับเขา เพราะหลังจากที่อิกตื่นขึ้นมา เขาก็พบว่ามีบางอย่างกำลังงอกขึ้นมาบนหน้าผากของเขา ในวันนั้นอิกจึงรีบเดินทางไปที่โรงพยาบาล เพื่อขอให้หมอช่วยตรวจดูเขาประหลาดทั้งสองข้างที่เพิ่งจะงอกออกมาบนหน้าผากของตน จากนั้นเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นกับอิกมากขึ้น เพราะหลังจากที่เดินทางมาถึงโรงพยาบาล ในขณะที่เขากำลังนั่งรอคิวอยู่ จู่ๆผู้หญิงที่นั่งข้างเขาเนี่ยก็หันมาถามกับอิกว่าเธอควรจะเตะลูกสาวของเธอดีหรือเปล่า เพราะในตอนนั้นลูกสาวของเธอเนี่ยกำลังร้องแหกปากงอแงอยู่ภายในโรงพยาบาล อิกพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็งงไปเลยครับ ทำไมจู่ๆผู้หญิงคนนี้ถึงได้ถามอะไรแปลกๆแบบนั้นกับเขา แถมหน้าตาของเธอเนี่ยก็ดูจริงจัง ราวกับว่าเธอเนี่ยกำลังพูดถึงความรู้สึกจริงๆในใจอีกด้วย ซึ่งพอเขาเดินไปคุยกับพนักงาน จู่ๆพนักงานคนนั้นเนี่ยก็ได้ยอมรับกับอีกว่า ฉันเนี่ยอยากจะด่ายายคุณแม่ลูกอ่อนคนนั้นจริงๆ ฉันเนี่ยรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ผิดที่ลูกสาวของตัวเองกำลังร้องโวยวาย แต่เธอเนี่ยเหลืออดแล้วจริงๆ อีกที่คิดว่าพนักงานคนนั้นคงพูดเล่น เขาเลยตอบไปแบบส่งๆ ว่าเอาสิ คุณอยากจะทำอะไรก็เชิญ พนักงานพอได้ยินแบบนั้น เขาจึงด่าผู้หญิงคนนั้นไปทันที มันเลยทำให้ทั้งสองเนี่ยเริ่มมีปากเสียงกัน ต่อมาหลังจากที่เขาได้เข้าไปพบหมอ หมอเนี่ยก็ได้เข้ามาทักทายอีก ซึ่งเขาเนี่ยก็ดูไม่ตกใจกับเขาที่กำลังงอกอยู่บนหน้าผากของอีกเลยแม้แต่น้อย อีกจึงเริ่มโวยวายว่าทำไมทุกคนที่เห็นเขาของเขาเนี่ยถึงดูไม่ตกใจเอาซะเลย ทั้งๆที่มันเนี่ยเป็นเรื่องที่โคตรจะแปลก จากนั้นอีกเลยพยายามถามกับหมอว่าไอ้สิ่งที่กำลังงอกอยู่บนหน้าผากของเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แต่หมอเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่สนใจ เขาแต่พูดถึงเรื่องเพื่อนของลูกสาวสุดเซ็กซี่ที่เขาเนี่ยแอบคิดไม่ดีไม่ร้ายด้วย อีกเลยขอให้หมอช่วยตัดเขาประหลาดนี่ออกไปสักที ต่อมาในขณะที่กำลังจะเริ่มผ่าตัด หมอเลยได้ทำการให้ยาสลบกับอิกมันเลยทำให้เขาเนี่ยหมดสติไป จากนั้นอิกจึงได้ฝันถึงเหตุการณ์ในอดีตในสมัยที่เขายังเป็นเด็ก ซึ่งมันคือเหตุการณ์ในตอนที่อิกได้เจอกับเมอร์ลินหรือแฟนสาวของเขาเป็นครั้งแรก โดยทั้งสองเนี่ยได้เจอกันในโบสถ์ ซึ่งพอจบพิธีอิกก็ได้บังเอิญไปเจอกับสร้อยคอรูปไม้กางเขนที่เมอร์ลินลืมทิ้งไว้ ต่อมาเขาและเพื่อนจึงได้พากันไปเล่นที่ท่าเรือภายในเมือง โดยทั้งหมดได้ทำการจุดประทัดเพื่อทำลายสิ่งของต่างๆอย่างสนุกสนานจนกระทั่งเหลือประทัดลูกสุดท้าย จากนั้นเอลิกหรือเพื่อนคนหนึ่งของอิกที่เป็นเจ้าของประทัดจึงได้เสนอประทัดลูกสุดท้ายให้กับคนที่กล้านั่งรถเข็นและสไลด์มันไปบนทางลาดข้างบนนั่น อิกเนี่ยเลยอาสาเป็นคนทำมันเอง โดยเขาได้ขึ้นไปนั่งบนรถเข็นและได้ทำการสไลด์มันลงไปบนทางลาดตามที่เอลิกบอกมันเลยทำให้เขาตกลงไปในน้ำและหัวดันไปฟาดกับท่อนไม้ที่ลอยอยู่แถวนั้นจนได้รับบาดเจ็บ ลีหรือเพื่อนสนิทของอิกจึงรีบเข้าไปช่วยเขาขึ้นมาจากน้ำมันเลยทำให้อิกเนี่ยได้ประทัดลูกสุดท้ายไป วันต่อมาอิกเลยนำสร้อยคอของเมอร์ลินไปให้ลีหรือเพื่อนสนิทของเขาซ่อม ลีจึงคิดว่าเขาน่าจะนำมันไปคืนให้กับเธอเพราะเขาเนี่ยเป็นคนซ่อมมัน อิกจึงนำประทัดที่เขาได้มาจากเอลิกมาใช้แลกกับสร้อยคอที่ลีเป็นคนซ่อมและนำมันไปคืนให้กับเมอร์ลินในวันถัดมาและจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันเลยทำให้ทั้งสองได้รู้จักกัน โดยในขณะที่ทั้งคู่กำลังสวีทกันอยู่นั้นเทอร์รี่หรือพี่ชายของอิกก็ได้โผล่มาบอกกับเขาว่าประทัดที่อิกเพิ่งจะให้กับลีไปมันดันเกิดระเบิดใส่มือของลีจนต้องเข้าโรงพยาบาลอิกจึงรู้สึกผิดที่เขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลีได้รับบาดเจ็บแต่ลีก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอิกเพราะทั้งสองเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน หลายวันต่อมาอิกจึงได้พาเมอร์ลินเข้าไปในป่าเพื่อดูบ้านต้นไม้ที่เป็นฐานทัพของเขาและเพื่อนๆ ต่อมาอิกจึงได้ตัดสินใจบอกความจริงกับเมอร์ลินไปว่าความจริงแล้วลีเนี่ยเป็นคนซ่อมสร้อยคอให้กับเธอถ้าหากว่าวันนั้นเขาเนี่ยไม่ได้นำประทัดไปแลกกับสร้อยของเมอร์ลินตอนนี้เขาและเธอก็อาจจะไม่ได้รู้จักกันเลยก็ได้ เมอร์ลินจึงยอมรับไปว่าเธอเนี่ยจงใจทิ้งสร้อยเส้นนั้นไว้ให้อิกเองเพื่อที่อิกเนี่ยจะได้นำมาคืนเธอคือเธอเนี่ยแอบชอบอิกนั่นแหละครับ และนับจากวันนั้นทั้งคู่เลยตัดสินใจเป็นแฟนกันและคบหากันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน ซึ่งพออิกได้สติขึ้นมาอีกทีเขาก็ได้พบว่ามีมีดปักอยู่บนเขาของเขาดูเหมือนว่าหมอเนี่ยจะไม่สามารถตัดเขาของเขาได้นะครับ และเมื่อหมดหนทางเขาเลยตัดสินใจเดินทางไปหาบาทหลวงคนหนึ่งในเมือง ซึ่งเขาเนี่ยก็มีท่าทีหวาดกลัวอิกเป็นอย่างมาก อิกเลยพยายามขอร้องให้บาทหลวงคนนั้นช่วยสวดมนต์ให้เขาสักบทเพื่อไล่เรื่องซวยๆทั้งหมดออกไปจากชีวิตของเขาที แต่ถ้าว่าบาทหลวงเนี่ยก็ไม่ยอมช่วยพร้อมบอกว่าอิกเนี่ยทำตัวเองเธอหันหลังให้กับพระเจ้าและเดินเข้าหาความมืดบาทหลวงคนนั้นกล่าวปีศาจทุกตนเคยเป็นเทพมาก่อนและตอนนี้เธอเนี่ยตกจากสวรรค์จนกลายเป็นซาตานไปแล้ว ต่อมาอิกจะเดินทางไปหาลีหรือเพื่อนสนิทของเขาที่ท่าเรือเพื่อเล่าถึงเรื่องเขาประหลาดที่โผล่มาบนหัวของเขา ซึ่งพอมาถึงก็ดูเหมือนว่าลีเนี่ยจะมองไม่เห็นเขาบนหัวของอิกนะ อิกเนี่ยจึงรู้ทันทีครับว่าหากใครที่เป็นคนดีจะไม่มีทางมองเห็นเขาบนหัวของเขาเด็ดขาด ลีจึงคิดว่าอิกเนี่ยอาจจะเมาจนพูดจาไม่รู้เรื่อง ในเวลาต่อมาอิกเลยตัดสินใจเดินทางกลับไปที่บ้านเพื่อกลับไปหาพ่อและแม่ของเขาเพื่อเล่าทุกอย่างให้พวกเขาฟัง แต่ทว่าแม่ของอิกกลับมีท่าทีแปลกๆและไล่ให้เขาไปที่อื่นพร้อมบอกว่าเธอเนี่ยไม่อยากรับฟังปัญหาของอิกอีกต่อไปแล้ว เธอได้ไล่ให้อิกรีบกลับไปซะเพราะเธอเนี่ยไม่อยากเห็นหน้าของเขาอีกต่อไปแล้ว มันเลยทำให้อิกเนี่ยได้รู้ครับว่าสาเหตุที่แม่ของเขาดูแปลกไปมันอาจจะเป็นเพราะเขาบนหัวของเขาที่หากใครก็ตามที่มองเห็นมัน มันเนี่ยจะสามารถทำให้คนคนนั้นพูดความจริงในใจและแสดงความเลวของตัวเองออกมา จากนั้นอิกจึงเดินเข้าไปหาพ่อของเขาพร้อมถามว่าพ่อคิดยังไงกับผม พ่อเลยบอกอิกไปว่าเขาเนี่ยเชื่อว่าอิกเป็นคนฆ่าเมอร์ลินเขาเลยตัดสินใจสั่งให้คนไปเผาทำลายหลักฐานทั้งหมดเพื่อกันไม่ให้ลูกชายของเขามีส่วนในคดี อิกเลยต่อว่าพ่อของเขาไปว่าหลักฐานที่พ่อเพิ่งจะเผาทิ้งไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาหลุดพ้นจากคดีก็เป็นได้ จากนั้นอิกเลยตัดสินใจออกเดินทางไปตามสืบว่าใครเป็นคนสังหารเมอร์ลินหรือแฟนสาวของเขากันแน่ ซึ่งอิกเนี่ยหวังจะใช้ประโยชน์จากพลังเขาของซาตานในการถามข้อมูลจากผู้คนในเมือง โดยเขาได้เดินทางไปที่บาร์แห่งหนึ่งแต่ทว่าพวกนักข่าวก็ได้โผล่มาตามตอแยอิกไม่เลิกและพยายามขอให้เขารับสารภาพซะเพราะว่าพวกเธอเนี่ยเบื่อจะทำข่าวของอิกแล้วเช่นกัน และด้วยความรำคาญอิกจึงบอกกับพวกนักข่าวไปว่าเขาเนี่ยมีความคิดดีๆแล้วทำไมพวกคุณถึงไม่ซัดกันเองล่ะหากใครเป็นผู้ชนะเขาเนี่ยจะยอมให้สัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวเลย ซึ่งทันทีที่พวกนักข่าวได้ยินแบบนั้นพวกเขาเนี่ยจึงหันมาซัดหน้ากันเองทันที ซึ่งมันก็เป็นผลมาจากพลังซาตานในตัวของอิกนั่นแหละครับเขาเนี่ยจะสามารถพูดเพื่อโน้มน้าวจิตใจใครก็ได้ โดยหลังจากที่อิกเข้ามาถึงบาร์เขาก็ได้ถามกับทุกคนในนั้นว่าหากใครที่มีเบาะแสเรื่องคนที่ฆ่าเมอร์ลินก็ให้รีบบอกมาซะ ซึ่งมันก็มีชายคนหนึ่งที่พอจะรู้เบาะแสครับ โดยเขาคนนั้นได้เล่าให้อิกฟังว่าเขาเนี่ยได้รู้ข้อมูลจากญาติที่เป็นตำรวจว่าในคืนวันเกิดเหตุมีพนักงานสาวเสิร์ฟร้านอาหารร้านหนึ่งได้ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าเธอเนี่ยเห็นอิกกำลังลากตัวเมอร์ลินขึ้นไปบนรถ อิกพอได้ยินแบบนั้นจึงรีบกลับไปที่รถจากนั้นเขาจึงมองไปเห็นกล่องใส่แหวนที่วางอยู่ในช่องเก็บของ มันเลยทำให้อิกเนี่ยได้นึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์เมื่อหลายวันก่อนที่เมอร์ลินจะเสียชีวิต ในวันนั้นอิกเนี่ยได้ตัดสินใจไปซื้อแหวนเพื่อขอเมอร์ลินแต่งงาน โดยเขาได้นัดเธอไปที่ร้านอาหารเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ขอเธอแต่งงานตามแผน แต่ในคืนนั้นอิกเนี่ยก็ต้องพบกับความผิดหวัง เมอร์ลินได้เดินทางมาถึงที่ร้านอาหารด้วยสีหน้าที่ดูไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ จากนั้นเธอเลยตัดสินใจบอกกับอิกว่าเธอเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่อื่นและเธอเองก็อยากจะเลิกกับเขา อิกพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ช็อกไปเลยเพราะชีวิตรักของพวกเขาเนี่ยกำลังไปได้สวยและทำไมจู่ๆเมอร์ลินถึงอยากเลิกกับเขากันแน่ เมอร์ลินจึงสารภาพไปว่าเธอเนี่ยมีแฟนใหม่และเธอก็ไม่ได้รักเขาอีกต่อไปแล้ว มันเลยทำให้ทั้งสองเนี่ยเริ่มมีปากเสียงกันก่อนที่เมอร์ลินจะรีบเดินหนีเขาไป และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันจึงทำให้อิกเสียใจมากและได้ขับรถหายไปเช่นกัน จากนั้นเช้าวันต่อมาอิกจึงได้รู้ข่าวจากตำรวจว่าเมอร์ลินได้เสียชีวิตไปแล้วแถมเขาก็ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนลงมือสังหารเธออีกเพราะครั้งล่าสุดมีคนพบเห็นว่าเมอร์ลินเนี่ยเพิ่งจะมีปากเสียงกับอิกไปก่อนที่เธอจะเสียชีวิตในคืนวันเดียวกัน แต่กลับมาที่ปัจจุบันหลังจากที่อิกรู้ว่าสิ่งที่สาวเสิร์ฟร้านอาหารพูดไม่เป็นความจริงเขาเลยตัดสินใจไปที่ร้านอาหารแห่งนั้นเพื่อถามสาวเสิร์ฟว่าทำไมเธอถึงโกหกตำรวจไปแบบนั้น ซึ่งเธอเนี่ยก็ยอมรับว่าโกหกตำรวจเรื่องอิกไปเนื่องจากว่าเธอเนี่ยหิวแสงและต้องการจะออกทีวีคือเธอเนี่ยอยากเป็นคนดังครับ ในเวลาต่อมาอิกเลยเดินทางไปหาเทอร์รี่หรือพี่ชายของเขาที่บาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งทันทีที่เทอร์รี่เห็นอิกเขานี่ก็ตกใจเป็นอย่างมากที่น้องชายของเขามีเขาแปลกๆงอกออกมาจากหัว จากนั้นอิกจึงเล่าเรื่องของสาวเสิร์ฟที่เป็นคนใส่ความเขาให้เทอร์รี่ฟังพร้อมบอกให้เทอร์รี่เนี่ยช่วยเขาเพราะในคืนนั้นเทอร์รี่เดินผ่านมาเห็นอิกตอนที่เขาขับรถออกไปพอดี ซึ่งเทอร์รี่ก็รู้ว่าเรื่องที่สาวเสิร์ฟพูดไม่ใช่เรื่องจริง จากนั้นเขาจึงเผลอหลุดปากว่าในคืนนั้นเนี่ยเมอร์ลินได้กลับไปพร้อมกับเขา อิกพอได้ยินแบบนั้นจึงแปลกใจมากเพราะก่อนหน้านี้เทอร์รี่เคยบอกว่าเขาไม่เจอเมอร์ลินเลย เทอร์รี่จึงยอมรับไปว่าตอนนั้นเขาโกหกแต่ในคืนนั้นเขาไม่ได้ทำร้ายเมอร์ลิน อิกเลยทำการซ้อมพี่ชายของเขาเพื่อเค้นถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเมอร์ลินในคืนนั้นกันแน่ เทอร์รี่เลยตัดสินใจเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นให้อิกฟัง โดยหลังจากที่อิกขับรถออกไปเทอร์รี่ก็ได้บังเอิญไปเจอกับเมอร์ลินที่ร้านอาหารเขาเลยอาสาขับรถไปส่งเธอที่บ้าน โดยในระหว่างทางเมอร์ลินก็ได้สังเกตไปเห็นว่าเทอร์รี่เนี่ยกำลังเมาและพยายามจะแตะเนื้อต้องตัวเธอ เมอร์ลินจึงขอให้เทอร์รี่จอดรถเพราะเธอเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจและต้องการจะเดินกลับบ้านเองเมอร์ลินจึงพยายามลงจากรถจนท้ายที่สุดเทอร์รี่จึงต้องยอมจอดและปล่อยให้เธอลงจากรถไป โดยเมอร์ลินได้เดินตรงเข้าไปในป่า เทอร์รี่จึงพยายามบอกให้เธอกลับไปขึ้นรถเพราะในป่าเนี่ยมันอันตรายแต่เมอร์ลินเนี่ยก็ไม่ยอมฟังเขาจึงบอกว่าเขาจะรอเธออยู่ตรงนี้เผื่อว่าเมอร์ลินเนี่ยจะย้อนกลับมา จากนั้นเทอร์รี่ก็ได้เผลอหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นเทอร์รี่ได้ตื่นขึ้นมาและพบว่ามือของเขาเนี่ยมีคราบเลือดติดอยู่แถมที่นั่งข้างคนขับก็ยังมีก้อนหินเปื้อนเลือดที่วางอยู่อีกด้วย และด้วยความเป็นห่วงเทอร์รี่เลยตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าเพื่อตามหาเมอร์ลิน ซึ่งหลังจากที่เขาเดินเข้าไปได้ไม่นานเขาเนี่ยก็ได้พบศพของเธอที่กำลังนอนเสียชีวิตอยู่ที่ใต้บ้านต้นไม้ของอีก โดยเธอมีรอยแผลเหมือนถูกของแข็งทุบเข้าที่หัว เทอร์รี่เลยตัดสินใจนำก้อนหินที่เปื้อนเลือดและเสื้อผ้าของเขาไปโยนทิ้งที่แม่น้ำเพื่อทำลายหลักฐาน ซึ่งหลังจากที่อิกได้ฟังเรื่องเล่าของเทอร์รี่แล้ว เขาเนี่ยจึงโมโหมาก เทอร์รี่จึงพยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเธอ แต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ ตำรวจที่เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังมีเรื่องกัน จึงรีบวิ่งเข้ามาห้าม ในคืนนั้นมันเลยทำให้อิกเนี่ยถูกตำรวจจับข้อหาทะเลาะวิวาท เช้าวันต่อมา ลีจึงได้มาขอประกันตัวอิกเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นทนายของอิก จากนั้นอิกเนี่ยจึงพยายามเล่าเรื่องของเทอร์รี่ให้ลีฟัง แต่ทว่าในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้น อิกก็ได้บังเอิญมองไปเห็นสร้อยคอที่ลีกำลังสวมใส่อยู่ โดยมันเป็นสร้อยคอของเมอร์ลินนั่นเอง อิกจึงถามว่าทำไมลีถึงได้มีสร้อยคอของเมอร์ลิน ลีจึงบอกไปว่าเธอเป็นคนให้เขามา ซึ่งอิกเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเมอร์ลินต้องให้สร้อยคออันนั้นกับลีด้วย ลีจึงบอกว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่อิกเนี่ยยังไม่รู้ มันเลยทำให้อิกเนี่ยได้รู้ทันทีครับว่าแฟนใหม่ที่เมอร์ลินเคยพูดถึงก็คือลีนั่นเอง อิกที่รู้แบบนั้นเนี่ยจึงรับไม่ได้และรีบเดินหนีไปทันที ซึ่งอิกเนี่ยรับไม่ได้ที่เพื่อนสนิทของเขากลายมาเป็นมือที่3และเป็นต้นเหตุที่ทำให้เมอร์ลินเปลี่ยนไป จากนั้นหนังก็จะเผยให้เราได้เห็นครับว่าที่ผ่านมาลีเนี่ยแอบชอบเมอร์ลินมาโดยตลอด ต่อมาอิกได้ตัดสินใจเดินทางกลับไปยังบ้านของเมอร์ลินเพื่อถามพ่อของเธอว่าเขาเนี่ยรู้เรื่องที่เมอร์ลินต้องการจะเลิกกับเขาหรือรู้เรื่องแฟนใหม่ของเธอหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าพ่อของเธอเนี่ยจะไม่รู้เรื่องนั้น พ่อของเมอร์ลินจึงต่อว่าอิกไปทันที โดยเขาเนี่ยเชื่อว่าอิกเป็นคนสังหารเมอร์ลินหรือลูกสาวของตน และเขาเนี่ยก็อยากให้อิกรีบไปตายซะ ในเวลาต่อมาอิกจึงได้แอบไปสงบสติอารมณ์ที่โรงงานร้างแห่งหนึ่ง โดยเขาพยายามทำทุกทางเพื่อนำเขาที่อยู่บนหัวออกไป แต่ไม่ว่าเขาจะทำเช่นไร เขานั่นก็ไม่หักหรือหลุดออกไปจากหน้าผากของเขาสักที ซึ่งในขณะที่อิกกำลังนั่งหมดหวังอยู่นั้น เขาเนี่ยก็ได้มองไปเห็นฝูงงูมากมายที่กำลังเลื้อยตรงเข้ามาหา แต่ทว่าหลังจากที่อิกมองดูพวกมันดีๆ อิกเนี่ยจึงได้รู้ครับว่างูพวกนั้นไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเขา แต่พวกมันเนี่ยมาเพื่อรับใช้อิกต่างหาก ในคืนเดียวกัน อิกจึงได้สั่งให้ฝูงงูของเขาโผล่ไปทำร้ายสาวเสิร์ฟ โทษฐานที่เธอเนี่ยบังอาจปล่อยข่าวลือ จนทำให้อิกถูกกล่าวหาว่าเป็นคนร้าย โดยงูพวกนั้นได้เล่นงานสาวเสิร์ฟจนหน้าตาของเธอเนี่ยเสียโฉม จากนั้นเขาจึงมุ่งหน้ากลับไปที่บ้าน เพื่อกลับไปคิดบัญชีกับเทอร์รี่หรือพี่ชายของเขา โดยอิกได้ถามเทอร์รี่ว่าทำไมคืนนั้นหลังจากที่เทอร์รี่พบศพของเมอร์ลินเขาถึงไม่ยอมไปแจ้งตำรวจ เทอร์รี่เลยอ้างว่าหากไปแจ้งตำรวจแล้วเขาเนี่ยก็ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างแน่นอน อิกจึงด่าเทอร์รี่ว่าเป็นพวกเห็นแก่ตัว และเขาเนี่ยก็โคตรจะเกลียดเทอร์รี่เลย เทอร์รี่จึงขอให้อิกฆ่าเขาซะ ซึ่งอิกเนี่ยก็รับปากว่าเขาจะทำมันแน่นอน แต่คนอย่างเทอร์รี่จะต้องตายอย่างทรมาน โดยเขาได้ใช้พลังของซาตานสั่งให้เทอร์รี่ใช้ยาจนเกินขนาด มันเลยทำให้เทอร์รี่เริ่มเห็นภาพหลอน จากนั้นเช้าวันต่อมาลีจึงเดินทางมาหาอิกที่ท่าเรือเพื่ออธิบายเรื่องเมอร์ลิน แต่ดูเหมือนว่าอิกเนี่ยจะยังโกรธลีอยู่ โดยเขาได้ถามถึงความสัมพันธ์ของเมอร์ลินกับลีว่าทั้งคู่เนี่ยคบกันนานแค่ไหนแล้ว ลีเลยบอกว่าพวกเขาเพิ่งเริ่มคบกันได้แค่2 เดือน จากนั้นลีจึงบอกว่าเขาเนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่อให้อิกกลายเป็นผู้บริสุทธิ์จากคดีนี้ให้ได้ แต่อิกก็ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากลีเลยแม้แต่น้อย เขาได้เข้าไปแย่งสร้อยคอของเมอร์ลินคืนมา ซึ่งหลังจากที่ลีไม่ได้สวมสร้อยเส้นนั้น เขาเนี่ยก็ได้มองเห็นเขาบนหัวของอิก ซึ่งตรงนี้มันเลยทำให้เราได้รู้ครับว่าสาเหตุที่ทำให้ลีมองไม่เห็นเขาของอิกในตอนแรก มันไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนดีอย่างที่อิกคิด แต่มันเป็นเพราะสร้อยคอของเมอร์ลินที่จะช่วยทำให้ผู้สวมใส่ไม่โดนพลังของซาตานเล่นงานนั่นเอง จากนั้นอิกจึงได้ใช้พลังซาตานเพื่อถามถึงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับลี ลีจึงบอกความจริงว่าเขานี่แหละที่เป็นคนที่ฆ่าเมอร์ลินเอง และเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ อิกพอได้ยินเช่นนั้น จึงได้ระเบิดความโกรธออกมา และเข้าไปบีบคอลีทันที และจากพลังของซาตานมันเลยทำให้อิกได้เห็นภาพเหตุการณ์ในอดีตของเมอร์ลินและลี โดยในตอนก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เมอร์ลินได้นัดลีออกมาคุยกับเธอ และเธอเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าอิกจะทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน แต่ทว่าเธอเนี่ยก็ไม่สามารถแต่งงานกับอิกได้ เมอร์ลินเลยขอให้ลีไปรอรับเธอที่ร้านอาหาร ในคืนวันที่อิกจะขอเธอแต่งงาน ซึ่งในวันนั้นลีเนี่ยก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดภายในร้านอาหาร เขาได้ขับรถตามเทอรี่ไป จากนั้นเขาจึงได้เข้าไปหาเมอร์ลินในป่า โดยทันทีที่เมอร์ลินได้เจอกับลี เขาจึงถามว่าเธอโอเคหรือเปล่า เมอร์ลินเนี่ยจึงร้องไห้ออกมา ลีจึงได้เข้าไปสวมกอดและพยายามปลอบใจเธอ จากนั้นจู่ๆลีเนี่ยมันก็ได้เข้าไปจูบเมอร์ลินทันที เพราะลีมันก็แอบชอบเมอร์ลินมานานแล้ว และในตอนนี้มันก็เป็นโอกาสที่ดี เนื่องจากว่าเธอเนี่ยเพิ่งจะเลิกกับอิกมา เมอร์ลินจึงได้ผลักเขาออก เพราะเธอเนี่ยไม่ได้ชอบเขาและคิดกับลีแค่เพื่อน โดยเมอร์ลินพยายามขัดขืน แต่ลีเนี่ยมันก็ไม่ยอมฟัง และได้ทำการข่มขืนเธอ เมอร์ลินจึงได้กัดไปที่มือของลี มันจึงทำให้เขาเกิดโมโห และได้คว้าก้อนหินแถวนั้นมาทุบที่หัวของเธอ จนเมอร์ลินได้เสียชีวิตไปทันที ซึ่งหลังจากที่เธอเสียชีวิต ลีก็ได้ขโมยสร้อยของเธอไป และรีบวิ่งกลับไปที่รถ โดยในตอนนั้นเขาได้มองไปเห็นรถของเทอรี่ที่กำลังจอดอยู่ ลีเลยแอบนำก้อนหินที่ใช้ทุบหัวของเมอร์ลินไปถูใส่มือของเทอรี่ และนำหินก้อนนั้นไปใส่ไว้ในรถของเทอรี่เช่นกัน เพื่อโยนความผิดให้กับเขา จากนั้นก็ตัดมาที่ปัจจุบัน หลังจากที่อีกได้รู้ความจริงทั้งหมด เขาเนี่ยก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก ลีจึงใช้จังหวะนั้นนำโซ่เหล็กมาหวดใส่หลังของอีกทันทีจนเขาล้มลง จากนั้นลีก็ใช้โซ่นั่นฟาดใส่อีกแบบไม่ยั้ง ซึ่งหลังจากที่อีกถูกลีเล่นงานจนน่วม ลีก็ได้ลากตัวอีกขึ้นไปบนรถ ก่อนที่เขาเนี่ยจะจุดไฟเผารถคันนั้น อีกที่พอจะมีสติจึงรีบขับรถลงไปยังแม่น้ำทันที เช้าวันต่อมาลีเนี่ยจึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับตำรวจ โดยการโกหกไปว่าอีกเนี่ยได้มาสารภาพผิดกับเขาว่าเป็นคนที่ฆ่าเมอร์ลิน จากนั้นอีกได้ตัดสินใจปิดชีวิตตัวเอง โดยการขับรถตกน้ำ ต่อมาหนังเนี่ยจะเผยให้เราได้เห็นครับว่าอีกเนี่ยยังไม่ตาย เขาสามารถรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดในสภาพที่เต็มไปด้วยบาดแผล จากนั้นอีกได้ตัดสินใจเดินทางกลับไปยังบ้านของเมอร์ลิน ซึ่งหลังจากที่พ่อของเมอร์ลินรู้ว่าอีกยังไม่ตาย เขาเนี่ยก็ตกใจมาก เพราะทุกคนเนี่ยเชื่อว่าเขาตายไปแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาพ่อของเมอร์ลินเนี่ยก็เฝ้าภาวนามาโดยตลอดว่าอยากจะให้อีกตาย แต่ไม่รู้ทำไมพอเห็นข่าวในทีวีเขาเนี่ยกลับไม่รู้สึกดีเลยสักนิด อีกเลยบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ฆ่าเมอร์ลิน แต่ตอนนี้เขารู้ตัวคนร้ายแล้ว พ่อเลยพยายามขอให้อีกบอกตัวคนร้ายมาซะ เพราะเขาเนี่ยจะได้รีบไปฆ่ามัน แต่ทว่าสุดท้ายอีกเนี่ยก็ไม่ยอมบอก โดยเขาไม่ต้องการจะให้พ่อของเมอร์ลินต้องมาทำเรื่องเลวร้ายพรรค์นั้น เพราะงั้นเขาเนี่ยจะเป็นคนไปจัดการมันเอง พ่อของเมอร์ลินเลยชวนอีกเข้าไปในบ้าน เพราะดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะมีบางอย่างที่อยากจะให้กับอีก ซึ่งมันคือกุญแจของเมอร์ลินนั่นเอง อีกเลยตัดสินใจนำสร้อยของเมอร์ลินมาคืนให้กับพ่อของเธอ ซึ่งสร้อยคออันนั้นมันเคยเป็นของแม่เมอร์ลินที่เสียชีวิตไปนานแล้ว และพ่อของเธอก็คิดว่าอีกนั้นน่าจะต้องการมันมากกว่าเขา นายต้องการการคุ้มครองจากเธอ พ่อของเมอร์ลินกล่าว ซึ่งหลังจากที่อีกนำสร้อยของเมอร์ลินมาใส่ จู่ๆบาดแผลทั้งหมดของเขาก็ได้หายไปราวกับปาฏิหาริย์ แถมเขาที่หัวของอีกก็ได้หายไปด้วยเช่นกัน ต่อมาอีกเลยตัดสินใจกลับไปที่บ้านต้นไม้ในป่า และได้นำกุญแจของเมอร์ลินไปไขที่ช่องเก็บของที่ถูกล็อกเอาไว้ ซึ่งสิ่งของที่อยู่ภายในนั้นก็คือกล่องเก็บของของเมอร์ลินนั่นเอง และเมื่ออีกเปิดมันออก เขาก็ได้เจอกับจดหมายฉบับหนึ่ง รวมถึงของสำคัญต่างๆของอีกและเมอร์ลิน เขาเลยตัดสินใจเปิดจดหมายฉบับนั้นออกมาอ่าน โดยเนื้อหาของมันได้เขียนไว้ว่า หากว่าเธอยังอยู่ อีกคงไม่ได้อ่านจดหมายฉบับนี้ และอีกไม่นาน อีกคงขอเธอแต่งงาน ซึ่งอีกก็คงไม่รู้หรอกว่าเธออยากแต่งงานกับเขาแค่ไหน แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะเธอเนี่ยกำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งที่ถ่ายทอดผ่านทางยีนส์จากแม่ และตัวเธอเองก็ไม่อยากเห็นอีกต้องมาทนทุกข์ทรมานเหมือนตอนที่พ่อเสียแม่ไป คือเมอร์ลินเนี่ยไม่อยากจะให้อีกมาเสียเวลาและใช้ชีวิตกับคนป่วยที่กำลังใกล้ตายอย่างเธอครับ เพราะเมอร์ลินรู้ว่าหากเธอตายไปอีกจะเสียใจมากแค่ไหน เธอเลยอยากให้อีกตัดใจและไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ และหวังว่าสักวันเขาก็คงจะเข้าใจและยอมยกโทษให้เธอ ซึ่งหลังจากที่อีกอ่านจดหมายฉบับนั้นเสร็จ เขาจึงเดินทางไปเยี่ยมเทอร์รี่หรือพี่ชายของเขาที่โรงพยาบาล ดูเหมือนว่าเทอร์รี่เนี่ยจะรอดตายจากการใช้ยาเกินขนาดนะครับ อีกเลยเล่าว่าตอนนี้เขาเนี่ยรู้ตัวคนร้ายที่สังหารเมอร์ลินแล้ว ซึ่งเขาคนนั้นก็คือลีนั่นเอง เทอร์รี่จึงขอไปตามล่าลีกับเขา เพราะเขาเนี่ยสัญญากับตัวเองแล้ว ว่าเขาจะไม่ยอมทอดทิ้งน้องชายของเขาอีกเป็นครั้งที่สอง แต่ด้วยสภาพร่างกายที่ยังไม่แข็งแรงของเทอร์รี่ อีกเลยไม่ยอมให้พี่ชายของเขาตามไปด้วย ต่อมาอิกได้เดินทางไปหาลีที่บ้านเพื่อคิดบัญชีเรื่องทั้งหมด แต่ทว่าพอมาถึงก็ดูเหมือนว่าลีนั้นจะจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานไม่ได้นะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นผลจากสร้อยคอของเมอร์ลิน หรือไม่ก็อาจจะเป็นพลังของซาตานที่อยู่ในตัวของอิกก็เป็นได้ อิกเลยบอกให้ลีไปเจอเขาที่บ้านต้นไม้ในป่า โดยเขาบอกว่าตอนนี้ฉันเนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดแล้วว่านายเป็นคนฆ่าเมอร์ลิน และเขาเนี่ยก็รู้สึกอยากจะฆ่าลีมาก แต่อิกก็จะไม่ทำแบบนั้น เพราะเมอร์ลินคงไม่ต้องการจะให้เขาฆ่าใคร อิกเลยอยากจะให้ลีไปมอบตัวกับตำรวจซะ ซึ่งในขณะที่อิกกำลังพูดเพื่อกล่อมให้ลีไปมอบตัวอยู่นั้น จู่ๆตำรวจเนี่ยก็ได้โผล่มา ดูเหมือนว่าเทอร์รี่เนี่ยจะเป็นคนไปเรียกตำรวจมานะครับ ลีจึงได้บอกกับทุกคนว่าเขาเนี่ยจะยอมมอบตัว แต่ทว่าในตอนนั้นเองเขาเนี่ยก็ได้อาศัยจังหวะที่ทุกคนเผลอเข้าไปแย่งปืนจากตำรวจ เทอร์รี่จึงพยายามจะเข้าไปช่วยอิก เขาจึงถูกลีใช้ปืนยิงเข้าที่ขา จากนั้นลีเนี่ยก็ได้ใช้ปืนยิงใส่ตำรวจจนเสียชีวิต อิกที่กำลังจนมุมเลยตัดสินใจดึงสร้อยคอของเมอร์ลินออก ซึ่งทันทีที่เขาถอดมันออก จู่ๆก็มีปีกของเทพโผล่ออกมาจากหลังของอิก โดยมันได้บินพาเขาขึ้นไปกลางอากาศ จากนั้นไม่นานปีกคู่นั้นก็ถูกเปลวไฟจากนรกเผาไหม้จนไม่เหลือชิ้นดี เปลวไฟพวกนั้นได้เผาร่างของอิก จนเขาเนี่ยได้กลายร่างเป็นซาตานอย่างเต็มตัว ลีที่เห็นแบบนั้นจึงรีบกระหน่ำยิงใส่อิกจนหมดกระสุนทันที จากนั้นลีจึงรีบนำส้อมเหล็กมาแทงใส่เขาแบบไม่ยั้ง ซึ่งอิกเนี่ยก็ได้ใช้เขาวิ่งเข้าไปแทงใส่ลีเช่นกัน ต่อมาอิกจึงได้ใช้พลังซาตานสั่งให้พวกงูโผล่ไปเล่นงานลี โดยพวกมันได้เข้าไปลัดร่างของลีและลุมสังหารเขาอย่างน่าสยดสยอง ซึ่งหลังจากที่อิกสามารถสังหารลีไปได้ ก็ดูเหมือนว่าร่างกายของอิกนั้น มันจะทนรับบาดแผลต่อไปไม่ไหวแล้ว เทอร์รี่จึงรีบวิ่งเข้ามาดูอาการของอิกทันที โดยเขาไม่ยอมทิ้งอิกไปไหน และได้อยู่เคียงข้างน้องชายของเขาจนวาระสุดท้าย และไม่นานอิกเนี่ยก็ได้สิ้นใจไปต่อหน้าของเทอร์รี่ อิกได้ตายไปพร้อมกับไฟแค้นที่ได้ดับลง วิญญาณของเขาได้กลับไปหาเมอร์ลินที่บ้านต้นไม้ของทั้งสอง จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตในโลกหลังความตายด้วยกันอย่างมีความสุข และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชื่นชอบคลิปสปอยของผม ก็สามารถเข้าไปดูคลิปอื่นๆ ภายในช่องของผมได้นะครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ